มีการนำหินนะครับคุณผู้ชมครับเป็นเศษปูนขึ้นไปบริเวณด้านบนสะพานครับก่อนที่จะมีการเฟี้ยงลงมาทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้มีการไปติดตามล่าตัวมาผลปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับมีการสอบปากคำอยู่ที่บริเวณด้านบนรู้ไหมฮะว่าทางเจ้าตัวเนี่ยมีการเปิดเผยกับทางตำรวจไว้ว่าอย่างไรบอกว่าเครียดไปกินเหล้ามาแล้วเครียดตกงานไม่รู้จะระบายความเครียดยังไงจึงไปเอาหินเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมครับมาปาเปี้ยงลงมาจนโดนรถเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมจนได้รับความเสียหายวันนี้จะต้องมีการเดินทางไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับซึ่งตอนนี้ทางตำรวจก็กำลังเตรียมความพร้อมมาดูกันนะครับตอนนี้มีการควบคุมตัวลงมาแล้วครับพี่ทำไมพี่ถึงไปปา
พี่ทำไมถึงทำเขาอย่างนี้อะคะ
ทำไมเราถึงไปปาใส่รถเขาอย่างนั้นนะ เราคาดหวังเอาชีวิตเขาไหม
พี่รู้ไหมคะว่าสิ่งที่พี่ทำเนี่ยมันทำให้คนตายได้เลยนะคะ
เราอยากขอโทษอะไรไหมครับพูดได้เราอยากขอโทษอะไรไหม เราอยากขอโทษอะไรไหมพี่ นะตัวรถอยู่ไหนนะตัว
อยู่มุมนู้นไปรอที่มุมไหน
ทำไมไม่เอารถออกมาเตรียมล่ะ
ไม่เขาต้องวนออกผ่านรถเรา
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปต่อนะครับคุณผู้ชมครับ
ไม่เป็นไรนะคะ
เอ้าอย่าโอย คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกันไปต่อนะฮะเดี๋ยวไปคุยกันบนรถครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ ที่เราได้รับข้อมูลมาก็คือทางด้านนายชลัดเนี่ยก็อย่างที่บอกกันไปว่าที่ไปปาหินเนี่ยก็ ไม่ได้เตรียมหินมาล่วงหน้านะก็ไปเก็บจากบริเวณด้านข้างทางตรงนั้นแหละนะครับแล้วก็มีการนำหินนะฮะมาปาไว้นะครับคุณผู้ชมครับที่บริเวณด้านบนแล้วหลังจากนั้นนะครับก็มีการขึ้นรถนะฮะ สองแถวจากบริเวณหน้าปากซอยครับแล้วก็มาลงนะฮะที่จุดดังกล่าวครับ
ไป ไปเลยจนกว่าเขาจะจอด พี่เอาขาไปด้วยนะ
สลับตอนนั้นเรา ขึ้นสะพานฝั่งไหนอะ
ฝั่งนู้นพี่
ฝั่งนู้นเหรอ
เดี๋ยวค่อยมาจบตรงนี้ เริ่มเดี๋ยวเราไปเริ่มจากตรงนู้นครับ
ผมก็ไม่ค่อยถูกกับบันไดซะด้วยสิ ก็คือเขาก็อ้างว่าเขาเก็บอะไรเก็บปูนจากตรงนู้นเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม ก่อนเกิดเหตุเขาเดินทางมาจากบางแก้ว เดินทางมาจากเมกะนั่งรถ
อืม
โดยสารมาลงประมาณตรงนี้แล้วเก็บหินตรงนั้น อันนี้เราทำย้อน
อ๋อ
พอเสร็จแล้วเราจะเข้าโรงพักง่าย ถ้าไปงูเราไปเข้าโรงพักอีกครับ
เนี่ย ครับ
ฝั่งโน้นใช่ป่ะ
ครับ
ฝั่งมันเดินขึ้นมาแล้วก็ปาฝั่งโน้นใช่ป่ะ
ใช่
สลับตอนนั้นเนี่ยเราได้มีการเล็งรถไหม
ไม่ใช่เล็งนี่ พี่ผมเลยมาแล้วพี่ผมปาเลย
แต่เราต้อง
อ๋อหยิบก็ถึง
เราขึ้นฝั่งโน้นใช่ไหม
ครับ ใช่พี่ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวเราเริ่ม
นี่ครับ
เก็บหินก่อนเดี๋ยวก่อนขออนุญาตเริ่มจากจุดแรกเริ่มจากเก็บหินก่อน
เก็บหิน
ใช่ใช่
ใช่พี่
อ่ะ
นี่ครับ หลังป้ายทะเบียนนี่
ตรงไอ้
ที่คนขายของเลย
โอเค
เราเคยมาแถวนี้มาก่อนไหม
นานๆมาทีพี่
เรามาทำอะไรครับ
มาหาข้าวกินครับ
แล้วเราไม่ได้ทำงานมานานหรือยัง
นานแล้วครับ ปีหนึ่งครับปีหนึ่งครับ
แล้วเราไปทำอะไรอยู่อ่ะ
ผมเดินเร่ร่อนครับ
แล้วเอาตังค์จากไหนอะคะ
ขอข้างทางครับ
เอาพี่เอาตังค์ไปทำอะไร
เอาดื่มเหล้าบ้างกินข้าวครับครับอยู่ตรงนี้ครับ
แล้วอะไรดนจิตดนใจพี่ให้ทำแบบนี้อะ
ตรงไหน
คิดอะไรอยู่ตอนนั้นอะ
ครับ
เก็บเห็นตรงนี้เหรอ
ครับ
โอเค เดี๋ยวนะข่าวขอแป๊บนึง
ครับ นี่ครับ
ก่อนเนี้ยก่อนเกิดเหตุชลัดจะมาที่เนี่ยชลัดนั่งรถจากไหนจากมาถึงจุดเคหะบางนา
บางกะปิครับบางกะปิ
ที่ไหนนะ
บางกะปิครับ
บางกะปิก่อนบางกะปิ มาจากนู้นไม่ใช่เหรอครับ
ครับผม
มาจาก
แล้วก็เดินมาเรื่อยๆครับ
เดินมาเรื่อยๆ
ครับ
แล้วนั่งรถจากบางแก้ว
ครับ
มาลงตรงนี้
ครับผม
โอเคชี้ก่อนเกิดเหตุเรานั่งรถจากไหนชี้ตรงจุดแรกก่อน
ทางขึ้น
ทาง รถสองแถวอ่ะ
ตรงแถวตรงนี้ครับ
ก็คือก่อนเกิดเหตุเขาจะมาจาก ทางเมกะบางนานั่งรถสองแถวมาลงตรงนี้นะครับ
ครับตรงนี้ครับ
นักข่าวออก ท่านผู้กำกับตรงนี้คือตรงที่เขามาลงรถแล้วครับ
ใช่ครับ โอเคครับเมื่อชลัดลงรถแล้วชลัดเดินไปไหน
หยิบหินครับ
หยิบหินตรงไหนครับ
ข้างทางครับ
ข้างทางตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับร้านครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ลงรถเมื่อจุดดังกล่าวนะฮะก็มีการเดินมานะฮะแล้วก็มาเก็บหินนะครับเก็บก้อนอิฐเนี่ยอยู่ตรงนี้นะฮะ
เดี๋ยวขอนักข่าวขอลบเลยเดี๋ยวขออนุญาต
เดี๋ยว ขออนุญาตนิดนึงนะถ่ายรูป
ได้ที่สูง
ตอนนี้นะฮะตรงนี้จะเป็นป้ายรถเมล์นะคุณผู้ชมครับ
ขออนุญาตนี่สมมุติเป็นหินหยิบมากี่ก้อน
ครับ สองก้อนครับ
ก้อนนะครับ ตรงไหน
ตรงนี้ครับ
งั้นลงไป ลงไปข้างหลัง ลงตรงไหนปีตรงนี้
เรามองข้ามหน่อย
เสร็จแล้วนะฮะชลัดก็มีการเดินข้ามนะฮะคุณผู้ชมครับในส่วนของแผงกั้นเหล็กตรงนี้ไปนะฮะตอนนี้เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้มีการไปเก็บภาพกันนะฮะ เมื่อชลัดข้ามไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็เดินลงไปเก็บหินตรงนี้แหละนะฮะเก็บหิน2ก้อนนะครับคุณผู้ชมครับ ก่อนที่จะนำไปก่อเหตุครับ ซึ่งตรงนี้เองนะคุณผู้ชมครับก็จะมีในส่วนของอิฐตัวหนอนนะฮะอยู่หลายตัวเลยนะครับที่อยู่บริเวณตรงนี้เนี่ยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังมีการจำลองการเก็บหินนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีการเดินออกมานะ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นสะพานไปเนี่ยนะครับ
ก็คือเดินขึ้นทางนี้
ตอนนี้ก็กำลังมีการชี้นะคุณผู้ชมว่ามีการขึ้นสะพานในจุดนี้แหละนะฮะแล้วก็ จะเดินขึ้นไปบริเวณด้านบนนะครับ ซึ่งสะพานตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับก็เป็นสะพานที่อยู่บน ถนน บางนาตราดนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งทางด้านนายชลัดเองเนี่ยก็มีการนำหินใส่ถุงนะครับขึ้นมาบริเวณบนสะพานครับ
ครับ เดินครับ ครับ
ตรงไหนครับ
ครับ
ช่องไหนช่องไหน
ช่องไหน
เดี๋ยวไปตรงนู้นหน่อยมั้ง มันช่อง เดี๋ยวเราไปนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ที่
ที่ไม่
ทำท่ากว้างด้วยครับ
ทำท่ากว้างมากี่ครั้งครับ
สองครั้งครับ
ขออนุญาตทำท่าไม่ต้องกว้างนะ
ถุงวางอยู่หรือถุงวางอยู่นี่ แป๊บนึงครับ
สองครั้ง
ทำท่ากว้างก่อน เดี๋ยวอีกทีนึงครับ
อีกทีนึง
ไม่ ทำเหมือนเดิมก่อน
เดี๋ยว อีกก้อนหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวไปชี้จุดที่ขึ้นรถต่อที่ลงรถบันได
ลงบันได
ครับ
แล้วไปขึ้นรถตรง
นี้ครับ
ลงฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ฝั่งซ้ายครับ
ซ้ายลงซ้าย
เดินย้อนขึ้นไป
ฝั่งไหนลงฝั่งไหนลงฝั่งไหนฝั่งนี้ฝั่งนี้
สะพานที่สองครับ
อะไรนะ
ตอนที่ก่อเหตุสะพานที่สองครับ
ไม่เราลงฝั่งไหน
ฝั่งนี้ครับ
ฝั่งนี้แล้วเราเดินย้อนมานี่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ ก็เราต้องมาชี้ตรงนู้นทางลงแล้วก็เดี๋ยวทำท่าเลยให้ชี้ไปเดินมาทางนี้ เดี๋ยวมาถ่ายยืนถ่ายกันนะ
ตัวมันบอกลงฝั่งนี้ครับ
ฝั่งนี้ครับ
แล้วเดินไปไหนต่อ
ขึ้นรถพี่ไปอีกสะพานหนึ่ง
ลงฝั่งนี้แล้วเดินไปทางไหนทางนู้นหรือทางนี้
ครับ ทางนี้ครับ
ทางไหน
ทางนี้เดินย้อนไปเรื่อยครับ
เดินย้อนไปเรื่อยๆ
ขึ้นสะพานก่อเหตุครั้งที่สองครับ
ใช่มันลงฝั่งโน้นมันลงฝั่งโน้นแล้วก็ไปขึ้นรถตรงนี้ตรงผู้ชาย
ก็ไปเกาะ
แล้ววันนั้นทำไมเราถึงเลือกที่จะโยน ลงมาใส่รถครับ
พี่ทำไมพี่ไม่เอาหินไปปาที่อื่นนะคะที่มันไม่มีคนอ่ะที่เขาจะไม่เดือดร้อนคนอื่นพี่
ระวังหลังบันไดนะครับ เราคิดไว้ก่อนไหมว่าอยู่ดีๆเราเห็นหินแล้วก็เอามาปาเลย ครับพี่ชลัด
ขึ้นรถตรงไหนไปรถเมล์
คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็จะไป อยู่ในจุดที่ ขึ้นรถนะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่
ขึ้นตรงนี้ครับ
นี่ก็เป็นจุดที่นายชลัดนะครับคุณผู้ชมครับได้มีการมาขึ้นรถนะฮะก่อนที่จะเดินทางออกไป จากจุดที่ก่อเหตุครับ ยน พี่ยิ้ม
ชลัด ถามในฐานะลูกผู้ชายเลยเราก่อเหตุมา12 ครั้งเนี่ยมันหมายความว่าไง ตอบอย่างลูกผู้ชายหน่อยดิ ฮะ ทำไมตอนนี้ไม่ตอบเราอยากติดคุกมากแล้วเหรอถึงได้ทำขนาดนี้12 ครั้งอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาเลยการเข้าคุกอ่ะ ทำไมเงียบล่ะ
พี่เข้าคุกไปหลายครั้งแล้ว พี่ไม่สำนึกเลยเหรอคะ มันทำให้พี่ได้คิดอะไรบ้างไหมหลังจากที่พี่ได้เข้าไปอยู่ในคุกแล้วเนี่ย
ครั้งนี้จะคิดได้ไหม
คิดได้
ครั้งนี้คิดได้
ครับ
รับปากเหรอ รับปากกับใครอ่ะ กับตัวเองหรือว่ารับปากออกโทรทัศน์ ฮะ ทำไมเป็นคนดีไม่ได้เหรอ
ได้พี่
ได้ใช่ไหม อย่าให้เจออีกนะ
ครับ
สัญญาแค่ไหนลองบอกดิ ลองพูดดิ
ครับ
สัญญาแค่ไหน
ครับ
สัญญาว่าไง
ไม่ทำผิดครับ
จะไม่ทำผิดอีกแล้วนะ
ครับ
อย่าให้ตำรวจเจออีกนะ
ครับ
ถ้าตำรวจเจออีกจะว่าไง
ไม่ทำผิดแน่นอนพี่
แน่นอนนะ
ครับ
โอเคขอบคุณมาก ผู้กำหน่อยผู้กำไหนอ่ะ
เอามุมไหนอ่ะ
มุมไหนอะพุ่มกับ
ว่าไงครับ เดี๋ยวไปโรงพักดีกว่าไหมครับ
ไม่เอาเอานี่เลยที่สดๆแล้ว
ตรงนี้เลยพี่จะได้จบที่นี่เลย
โอเค เดี๋ยว จะถามอะไรครับ
โอเคยัง สำหรับการสอบปากคำตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
ครับ
จนถึงการทำแผนนี่ผู้ต้องหาให้การว่าไงบ้างท่าน
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาครับครับผม
อะไรบ้างฮะด้วยเหตุผลอะไร
ก็ที่เมื่อคืนที่คุยกับท่านรองนพสินครับก็อารมณ์ของผู้ต้องหาก็คือเป็นอารมณ์ชั่ววูบนะครับประกอบกับผู้ต้องหานี้ได้ดื่มสุราขาวมานะครับ แต่ณตอนนี้ทุกเรื่องครับ ก่อนที่ จะเกิดเหตุขณะเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุนะครับขณะหลังเกิดเหตุทางสน.บางนาได้ร่วมกับเขตบางนาแขวง สมุทรปราการและก็หมวดบางนาครับช่วยกันทำการสืบสวนติดตามบุคคลคนนี้เรารู้มาตั้งแต่วันแรกวันที่ 29 แล้วครับจนกระทั่ง รวบรวมพยานหลักฐานเสร็จเราก็เลยออกหมายจับวันที่ 2 เมื่อวาน นะครับณเบื้องต้นนะครับเราออกหมายจับเป็นบุคคลตามภาพถ่ายเมื่อเราออกหมายจับตามบุคคลตามภาพถ่ายแล้วต้องขอขอบคุณทั้งสื่อมวลชนครับที่ได้ช่วยกันประกาศ บุคคลต้องสงสัยจนทำให้มีพลเมืองดีครับโทรแจ้งมากับทางสารวัตรสืบสวนของสน.บางนา ขณะเมื่อวานวันที่ 2 ประมาณ 18:30 น.ทางรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 5 ได้ประชุมเกี่ยวกับจะเร่งรัดในคดีนี้ครับจนขณะประชุมกันอยู่ครับได้มีพลเมืองดีโทรมาแจ้งเวลาประมาณ 20 นาฬิกาว่ามีบุคคลต้องสงสัยนะครับตามภาพถ่ายที่ก่อเหตุพยายามฆ่าใช้ก้อนหินปารถในเขตบางนา ไปนั่งอยู่ที่บริเวณร้านอาหารพื้นที่ลาดพร้าวนะครับแรกๆก็คือบุคคลดังกล่าวนั่งอยู่จนกระทั่ง เขามีความสบายใจนั่งแล้วก็นอนทางตำรวจสน.บางนาได้แจ้งไปที่สน.ลาดพร้าวให้สายตรวจไปช่วยควบคุมจึงเป็นเหตุให้จับตัวผู้ต้องหาได้ครับครับผม
การรับสารภาพเขาบอกว่าเขาเป็นคนเล่ร่อนเขาดื่มสุราตำรวจเชื่อแล้วกับการพฤติกรรมที่
ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างตำรวจก็ต้องสืบสวนตามข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับเราก็ต้องสอบปากคำณตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องพิสูจน์ทราบให้ตามกระบวนการนะครับทางท่านรองนพสินให้ไป เกี่ยวกับว่าตรวจสอบประวัติซึ่งบุคคลดังกล่าวมีประวัติเกี่ยวกับ คดีครับหลายคดีนะครับแล้วก็ตรวจสอบสารเสพติดนะครับตรวจสอบเกี่ยวกับบุคคลวิกลจริตครับผม
เบื้องต้นนะผลการตรวจสอบแอลกอฮอล์กับวิกลจริตเป็นไงบ้างท่าน
อันนี้เบื้องต้นยังไม่ได้ผลมาครับ
หมายถึงว่ามีการตรวจแล้ว
นะครับ ตรวจแล้วครับตรวจแล้ว
ในส่วนของอะไรฮะที่ตรวจแล้ว
ก็คือตรวจก็คือให้พิสูจน์ทราบนะครับอย่างเช่นโอเคที่เราตรวจได้คือเกี่ยวกับเรื่องสารเสพติดตรวจสารเสพติดก็คือตรวจวัดตรวจปัสสาวะครับนะครับ
มีไหม
ไม่มีครับเรื่องสารเสพติดณตอนนี้
สารเสพติดไม่มีแต่ส่วนวิกลจริตหรือว่า
ครับผมครับ ตอนนี้ก็คือก็เดี๋ยวให้ทาง ศูนย์ที่เกี่ยวข้องมาประเมินกันอีกทีหนึ่งครับแต่ณตอนนี้ ผู้สื่อข่าวได้คุยกับเขาแล้วครับเขาก็ให้การได้ให้การเป็นประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างเขาให้การเขาไม่ได้ไม่มีใครบังคับเขาเลย
เหมือนไม่วิกลจริต
นะครับ ใช่ครับครับผม
เป็นไปได้ใช่ไหม
เป็นไปได้ครับ
และในส่วนตัวผู้ต้องหานี่จะต้องดำเนินการยังไงในเรื่องของหลังจากนี้ท่าน
หลังจากนี้ก็คือทางพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานแล้วจะพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้จะส่งฝากขังที่ศาลพระโขนงครับ ครับผม
ครับท่านครับตอนนี้ประชาชนในเขตบางนาก็มีความผวาครับกลัวพฤติกรรมเลียนแบบเนี่ยเราอยากให้ความมั่นใจแก่ประชาชนตรงนี้หน่อยครับ
ก็คือไม่ต้องห่วงครับที่ผมบอกนะครับก่อนเกิดเหตุเราได้มีการดูแลมีการควบคุมมีการบูรณาการหลายๆจุดตั้งแต่สน.บางนาเขตบางนาแขวงสมุทรปราการแล้วก็หมวดบางนาครับเมื่อมีเหตุอะไรเราก็มาแต่ณตอนนี้เราก็จะมีการประชาสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้นครับผมเกี่ยวกับการระวังป้องกันนะครับครับขอบคุณมากครับ